อ่ะนี่ครับได้ของสวยมาแบ่งหนึ่งชิ้นครับเป็นพระที่หลวงพ่อกวยและหลวงปู่โตะร่วมกันเสกครับและมีเกจิหลายท่านเสกนะพระดีพิธีดีมีประสบการณ์ครับองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จวัดชินรสปีหนึ่งสองครับพิมพ์อู่ทอง นี่แล้วองค์นี้สวยหน้าตาติดชัดเลยเห็นไหม นะปีหนึ่งสองนะครับพระถือว่าปีลึกเลยนะ มีประสบการณ์แล้วพระเป็นพระที่พ่อกวยเสกปู่โตเสกนะครับข้างหลังจะเป็นยันนะครับแล้วก็ปั๊มหมึกอีกทีหนึ่งแบบนี้เลย นี่ เห็นไหมจะมีปั๊มหมึกดำๆนี่คือปั๊มหมึกนะครับปั๊มมาเดิมๆจากวัดเลยนะ นี่ สภาพสมบูรณ์ไม่หักซ่อมนะครับตรงนี้สวยเลย อ่านี่นะครับ พระน่าใช้ครับขึ้นคอได้เลยนะพระพ่อกวยเสกปุโตเสกได้ทั้งพ่อกวยได้ทั้งปุโต และเกจิอีกหลายท่าน พระพิธีดีน่าใช้อ่ะองค์นี้นะครับปกติแล้วผมจะแบ่งบูชานะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย องค์นี้เอาไวเอาไป หนึ่งพัน เก้าร้อย รวมส่งพอนี่ เอาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับพี่ๆไม่เอาเอางี้ถ้าใครติดตามนะครับ เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวมส่งพอ นี่พี่ๆครับ ไม่มีบ่อยๆนะบอกให้เอาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่ นะพิมพ์มาด้วยนะว่าติดตามโอเควันนี้นะครับก็ใครเพิ่งดูคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยฝากแชร์ด้วยโอเควันนี้สวัสดีครับ